รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้บอมนะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และที่พักสบายๆอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างไปชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับเรายังอยู่ในห้วงบรรยากาศของการร่วมกันถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงกันอยู่นะครับจากประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวคาเฟ่ร้านอาหารนะครับแล้วก็ที่พักนะครับบรรยากาศดีๆที่มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและที่แรกนะครับที่บอมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับนั่นก็คือคาเฟ่บอมอยู่ที่นกค้างคืน Glamping นะครับแล้วก็ที่นี่นะครับ Slow Living Cafe อยู่กับพี่แอนสวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีค่ะ
นี่คุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศหน่อยดีกว่านะครับผมตรงนี้เนี่ยคือสร้างจากไม้ไผ่หมดเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีวิวที่เป็นแม่น้ำและมีที่นั่งบางที่คือให้ไปนั่งริมน้ำเลยพ
ริมน้ำใช่ค่ะ
ี่แอนอันนี้อยู่ดีๆไอเดียของการสร้างคาเฟ่ด้วยไม้ไผ่ติดแม่น้ำนี่คือมันมาได้ยังไงครับพี่ครับ
ค่ะเราก็ชอบงานไม้ไผ่เพราะว่าสังเกตว่าถ้างานไม้ไผ่จริงๆเขามีเสน่ห์
ถูกต้องถูกต้อง
ด้วยตัวของเขาเอง
ครับ
แล้วจะสังเกตว่าบางทีเรามาเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นๆมันจะไม่ได้แบบร้อนชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบเป็นที่มาที่สร้างขึ้นมา
อืม ใช่ๆ ครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับพี่แอนก็มีขนมนะครับเป็น signature 3ตัวมาให้กับเราได้ดูกันนะครับผม1 2 3คืออะไรบ้างพี่แอน
ค่ะขอเริ่มที่อันแรกนะคะจะเป็นบราวนี่นะคะ
ครับ
ค่ะอันที่สองจะเป็นครัวซองนูเทลล่านะคะ
โอ
แล้วก็อันนี้เป็น้เค้กช็อกโกแลตซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยจะไม่หวานมาก
น่ารับประทานมากเลย Nutella เนาะใครๆก็ชอบ Nutella เนาะพี่แอนเนาะ
ใช่ อร่อยค่ะเครื่องดื่มนะคะก็จะเริ่มที่เมนูแรกนะคะจะเป็น Pink Lemonade นะคะจะเป็น signature ของที่ร้านก็คือหวานอมเปรี้ยวนะคะอันนี้ก็คือดื่มแล้วสดชื่นส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกาแฟดำมะพร้าวซึ่งอันนี้เหมาะกับสายสุขภาพเลยเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่ไซรัป
อืม อืม
ค่ะจะเป็นความหวานของมะพร้าวเลยนะคะแล้วก็เมนูสุดท้ายจะเป็นมัทฉะมะพร้าว
อืม ครับ อือฮึ
นะคะก็เช่นเดียวกันเหมาะกับคนรักสุขภาพเพราะว่าไม่ได้ใส่ไซรัปเลย
ครับ อืมอื้อฮือ
ค่ะ
เวลาเราทานเราก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะใส่ลงไปเลย
นี่ ใส่ลงไปแบบนี้ค่อยๆใส่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็คนเอา
ใช่ค่ะค่อยๆจิบ
เนาะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับของ Slow Living Cafe ที่นกค้างคืน Glamping นะครับคุณผู้ชมครับพี่แอน
ค่ะ
นอกจากคาเฟ่แล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปมีที่พักด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาที่นี่ใหม่
ได้เลยค่ะ
แล้วเจอกันครับ
The Diary พาคุณล่องแพแลคลองสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนแพรกหนามแดง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามแบบใกล้ชิด แวะไหว้พระขอพร ชมสถาปัตยกรรม สนุกกับของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ และชิมลูกจากกันแบบสดๆ ซึ่งจุดเด่นของชุมชนแห่งนี้ คือการร่วมกลุ่มการพัฒนาชุมชน สร้างอาชีพให้คนในชุมชน เกิดการบูรณาการร่วมกับองค์กรภายนอก อย่างเช่นน้องๆ นักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เข้ามาร่วมพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนแพรกหนามแดงให้เข้มแข็งขึ้นค่ะ
ในชุมชนแพรกหนำแดงของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามพยายามที่จะ ฟื้นฟูระบบนิเวศของสายน้ำแม่กลองเนี่ยในสมุทรสงครามเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยที่เราพยายามที่จะจัดตั้งกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนคนถ่อแพเราก็อยากให้คนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่จะเข้ามาเรียนรู้สายน้ำก็ได้น้องๆจากจุฬานะครับทั้งสถาปัตยกรรมนะครับมีการมาปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆรวมถึงการเช็คคุณภาพน้ำรวมถึงน้องๆคณะบัญชีจุฬานะครับที่เข้ามาช่วยหลังบ้านและหน้าบ้านที่เข้ามาให้ กลุ่มชุมชนคนถ่อแพเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการทำ branding แล้วก็ marketing ทำให้เห็นระบบการทำงานต่างๆของกิจกรรมในธุรกิจท่องเที่ยวคนถ่อแพ
ในส่วนของคณะสถาปัตย์นะครับก็มาบูรณาการร่วมกับชุมชนครับเนื่องจากชุมชนเนี่ยมีการท่องเที่ยวด้วยแพอยู่แล้วก็เลยมาช่วยเสริมให้การขึ้นลงแพเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นครับ
ก็พวกเรามาจากชุมนุม SIFE นะคะ ย่อมาจาก Student in Free Enterprise เป็นชุมนุมของนิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยที่พวกเราเข้ามาทำเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ด้านใหญ่ๆ คือออฟไลน์กับออนไลน์ โดยออฟไลน์เนี่ยจะเน้นการทำบัญชี โดยพวกเราเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาจากการที่เขาจดบัญชีในสมุดเป็นการลงใน Excel เพื่อนำข้อมูลไปต่อยอดได้มากขึ้น ส่วนของออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ Marketing ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น Facebook TikTok อะไรแบบนี้ค่ะ ให้เขาสามารถขยายช่องทางลูกค้าเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขายได้ในอนาคตค่ะ
ครับพวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับผมก็วันนี้นะครับมาตรวจสอบคุณภาพน้ำผิวดินของชุมชนทอแพครับผม
เพื่อให้ชุมชนนะครับมีความมั่นใจว่าลำคลองแห่งนี้นะครับมีน้ำที่สะอาดปลอดภัยสามารถลงเล่นได้จริงครับแล้วก็เพื่อเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยครับ
น้องๆจะได้เรียนรู้การทำงานจริง ๆ ที่เกิดขึ้นจากนอกห้องเรียนนะคะทำให้เขาสามารถรู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนมีประโยชน์ยังไงต่อการช่วยเหลือสังคมในอนาคตค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือชุมชนค่ะ มันจะเกิดผลจริง ๆ แล้วชุมชนสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของชุมชนจริง ๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนกับชุมชนต่อไปค่ะ
ทานขนมและเครื่องดื่มอร่อยๆพร้อมธรรมชาติที่สวยแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปหาอะไรลงท้องกันหน่อยดีกว่าเริ่มหิวแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นอาหารประเภทอะไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับในนครนายกนะครับกับสโลแกนที่ว่าไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอยแต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ครัวลุงกั้งนะครับผม <laughs> นี่ มีอยู่ทั้งหมด 16 เมนูนะครับที่วันนี้นะครับครัวลุงกั้งนะครับอยากจะนำเสนอเดี๋ยวเราขอเริ่มจากปลาคังก่อนเลยดีกว่านะครับจะอยู่ข้างของผมนะครับเป็นต้มยำปลาคังแกงป่าปลาคังนะครับรวมไปถึงผัดฉ่าปลาคังด้วยนะครับด้วยความที่ว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยมีเขื่อนเนาะคนเนาะแล้วก็จะมีแม่น้ำผ่านนะครับก็จะสามารถหาปลาคังขึ้นมาได้อย่าง เรียกว่าเป็นสมบูรณ์และการอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้จะเป็น3เมนูปลาคังนะครับแล้วยังมีนี่ปลาบึกนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าชูฉี่ปลาบึกนี่เองนะครับผมเห็นได้ชัดว่าตัวเนื้อเนี่ยจะเข้มข้นนะครับแล้วก็ปลาบึกเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆคือตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะหนากว่าปลาคังนะครับปลายังไม่หมดครับทุกคนด้วยความที่อุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำไหลผ่านมีเขื่อนนะครับที่นี่ก็จะมีปลากระพงนะครับทอดน้ำปลาเหมือนกันจะอยู่ตรงนี้นะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มก็มี ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมก็มีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผมเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยนั่นก็คือนี่ครับยำปลาคังฟูปกติเนี่ยจะเป็นปลาดุกฟูเนาะคนเนาะแต่ว่าที่นี่นะครับเขาเอาตัวเนื้อของปลาคังนะครับมาทำเป็นแบบนี้ทานคู่กับซอสนะครับแล้วก็จะมีตัวมะม่วงนะครับอยู่ตรงนี้แล้วกันนอกจากพวกของเมนูปลาแล้วนะครับที่นี่นะครับก็มีกวางด้วยอันนี้จะเป็นเมนูกวางน้ำมันหอยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกวางนะครับก็คือกวางทอดน้ำปลานะครับผมชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นอันนี้จะเป็นแบบทานง่ายๆหน่อยรสชาติก็จะเป็นแบบมีน้ำมันหอยนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นตัวทอดน้ำปลาเนี่ยก็จะมีเป็น ซอสพริกกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับมาให้จิ้มเผื่อคุณเนี่ยชอบแบบจิ้มๆหน่อยแล้วกันเนาะ อีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรียกได้ว่าต้องมีทุกที่นะครับนั่นคือ3ชั้นทอดน้ำปลาข้างๆกันนี่จะเป็นหมูป่าผัดเผ็ดหมูป่าเนี่ย เขาขึ้นชื่อด้วยการที่ว่าหนังของเขาครับ หนังกรุบ อุ้ย หนังกรุบเหมือนกินนี้เลยหัวหอมแล้วก็จัดจ้านเช่นเคยครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ กบ ที่นี่นะครับมีกบทอดกระเทียมด้วยซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่ารสชาติของกบเนี่ยจะเป็นเหมือนกับไก่ แต่ว่าคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นทอดมันปลากายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับที่เป็นสายสุขภาพบ้างดีกว่าครับอันนี้คือยำผักกรูดกุ้งสดนะครับก็เป็นกุ้งสดตัวใหญ่ๆนะครับ5ตัวแล้วก็มีเป็นไข่ต้มนะครับมาให้นี่ทานคู่กับผักกรูดนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับที่บอกเลยว่าอลังการมากๆซึ่งมีชื่อว่า กระหน่ำตำกุ้งสดกุ้งสุกแมงกะพรุนมีแมงกะพรุนมีปลาหมึกมีปูอัดมีปลาหมึกธรรมดา ใส่คู่กับหมูยอด้วยนะครับมีปูม้าอีกใครนะครับที่มาเที่ยวนครนายกแล้วอยากจะมาสัมผัสร้านอาหารนะครับที่อยู่คู่กับจังหวัดนครนายกมาอย่างยาวนานต้องมาที่นี่เลยครัวลุงกั้งนะครับใครที่ชื่นชอบอาหารป่ายังไงเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวทานอาหารก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีที่พักรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และปรับภูมิทัศน์โดยรอบโครงการชลประทาน เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของสำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน วันนี้จึงพามาดูวิธีการดำเนินงานป้องกัน แก้ไขผลกระทบภายหลังเสร็จสมบูรณ์แล้ว ของโครงการประตูระบายน้ำท่านางงาม จังหวัดพิษณุโลกกันครับ
โครงการประตูระบายน้ำท่านางามจังหวัดพิษณุโลกนะคะสำนักบริหารโครงการได้ร่วมมือกับทางสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 ค่ะในการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพื้นที่โครงการนะคะก็จะมีบริเวณของทาง หัวงานโครงการนะคะจะเป็นที่ทำการของโครงการชลประทานพิษณุโลกนะคะซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่มารับผิดชอบในการบริหารจัดการน้ำได้มีการปลูกไม้ยืนต้นค่ะปลูกไม้ประดับแล้วก็มีการปลูกหญ้านะคะเพื่อให้สภาพพื้นที่เนี่ยดูกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแหล่งออกกำลังกายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้ด้วยค่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้ ถ้าชาวบ้านเขาเรียกว่ามันจะเป็นพื้นที่ยื่นออกมาเขาเรียกกระเพาะหมูจะเป็น พื้นที่ของเกษตรกรเขาจะทำไร่ข้าวโพดปลูกผักพอมองพื้นที่ตรงนี้ว่าเหมาะสมที่ จะก่อสร้างปตล.ท่านางามพื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์ ประมาณ 50,000 กว่าไร่กรมชลนะครับก็ ลื่นทำเรื่อง จากการเห็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ก็เลยมาตัดสินใจสร้างปตล.ท่านางามตรงนี้เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งกันเลยเพราะผมจะทำขนบดินกันทุกปีเพราะเหนื่อยมาก เรื่องปัญหาภัยแล้งนะครับ ก็พอได้ประตูตรงนี้พอรู้ว่าเกิดขึ้นแน่นอนพอมีการพัฒนาเราเห็นกรมชลก็พยายามที่จะจัดภูมิทัศน์ก็หาต้นไม้อะไรมาณวันนี้เราก็เห็นแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นหญ้าที่เขียวชอุ่มก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้จะดูดีด้วยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตเพราะมันไม่ไกลจากตัวอำเภอแล้วก็ไม่ไกลมากไม่ไกลตัวจังหวัดมากใครไปใครมาก็อยากจะมาแวะชมมาอะไรก็ถามว่าอากาศดีไหมดีครับมันเงียบสงบดีอะไรดี
การเพิ่มพื้นที่สีเขียวและปรับภูมิทัศน์ที่ประตูระบายน้ำท่านางงามคือผลลัพธ์จากความร่วมมือของทุกฝ่ายและความตั้งใจของกรมชลประทานที่มุ่งมั่นปกป้องสิ่งแวดล้อม ทำให้ทุกวันนี้เราจึงได้เห็นพื้นที่โดยรอบมีสภาพสอดคล้องกับธรรมชาติมีภูมิทัศน์ที่สวยงามมีอากาศที่สดชื่นให้กับชาวพิษณุโลกครับ
หลังจากทานอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายแล้วนะครับช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักบ้างดีกว่าจะสวยแค่ไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับกับรายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่นกค้างคืน Glamping อยู่กับพี่แอนนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
พี่แอน เอาจริงนี่เป็นสวนสัตว์หรือเปล่าครับพี่
<chuckles>
สัตว์เต็มไปหมดเลย นกอีมูก็มีเต่าซูคาต้าก็มี
ใช่ค่ะ
ลิง แพรอทนกแก้วก็มีเยอะมากเลยพี่แอน
ใช่ค่ะ
ทำไมอยู่ดีถึงมีสัตว์เยอะขนาดนี้ครับพี่
คือด้วยความชอบส่วนตัวของที่บ้านนะคะคือแบบจะชอบสัตว์ที่เป็น
อือหือ อ่า
Exotic
ครับ
ถ้าคุณบอมสังเกตจะแบบจะเป็นสัตว์ Exotic ใช่เราก็เลยเหมือนแบบว่าจะเลือกเลี้ยงแต่สัตว์
เอาใช่ๆ ครับ
Exotic
อ๋อโอเค
เพราะว่าจริงๆเขาจะมีความน่ารักของเขา
นกค้างคืน Glamping นี่คือเราเปิดมานานหรือยังครับพี่
ถ้าสมมุติว่าถ้าเทียบกับที่พักคือเราแบ่งเป็นเฟสเนาะแต่ว่าถ้าเริ่มแรกจริงๆอะประมาณเข้าสู่ปีที่4แล้ว
อืม อ๋อโอเค
ค่ะจะมีบางโซนที่ว่าเราเพิ่งเปิดก็ประมาณปีหนึ่งหรือครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแยกเป็นเฟสไป
ครับ อา แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าที่นี่ตกแต่งได้มี character มีเอกลักษณ์มากๆเพราะว่าเห็นเหมือนใช้เป็นเนี่ยเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่ใช่ค่ะ
เยอะมากๆเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินไปดูบรรยากาศแล้วก็พาไปดูห้องพักกันดีกว่าเนาะพี่แอนเนาะ
ได้เลยค่ะค่ะ
ไปทางนี้กันเลยครับตามมาครับ นี่นะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกกันไปเนาะพี่แอนเนาะว่า ใช้เป็นไม้ไผ่ในการตกแต่ง
ใช่ค่ะ
ทางเดินนะครับผม inspiration ในการสร้างที่พักที่มีเอกลักษณ์แบบนี้มันเริ่มต้นได้ยังไงครับพี่
เราอยากทำห้องพักที่ไม่ไกลกรุงเทพ
ครับ
แต่ได้สไตล์แบบว่าธรรมชาติก็เลยด้วยความชอบส่วนตัวของพี่แล้วก็พี่หนึ่งซึ่งเป็นคนออกแบบแล้วก็คนก่อสร้างเขาก็เลยพยายามทำที่พัก
อะฮะ ครับ อืม
ที่ไม่ทำลายธรรมชาติ
อ๋อโอเคเลย
จะคุณบอมสังเกตจะเห็นว่าต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
เต็มเลย
เวลาที่เราทำห้องพักเราจะตัดต้นไม้ให้น้อยที่สุด
ครับ อืมแล้วงี้ถ้าพูดถึงว่าห้องพักทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
พี่แอนมีทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
ปัจจุบันมีทั้งหมด9ห้องค่ะ
ก็ไม่เยอะ
ใช่ <chuckles>
แต่ว่า limited มาก
แต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
ๆครับอ๋อ
ลักษณะการตกแต่งภายในจะค่อนข้างแตกต่างกัน
ครับ นี่ห้องแรกของเรานะครับคุณผู้ชมครับห้องนกขมิ้น นะพี่แอน อุ๊ยเหมือนเข้าถึงธรรมชาติมากๆเลยอะเหมื่อนนอนอยู่บนต้นไม้คุณผู้ชมแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือจะเป็นไม้ไผ่
ใช ไม้ไผ่ ใช่ค่ะ
ครับผมอะอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับก็เพียบพร้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นแอร์ โต๊ะทำงานส่วนตรงข้างนอกตรงเนี้ยที่เราเพิ่งเดินมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวของโซนห้องน้ำความเจ๋งของห้องนี้
ห้องน้ำใช่ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะก็คือเป็นห้องที่แบบทำแล้วรู้สึกว่า อบอุ่น
อืม
นะคะเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านที่มาเข้าพักเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะพอมาพักห้องเนี้ยแล้วรู้สึกไม่อยากออกไปไหนเลย
อา
เพราะว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ที่เป็นศาลาริมน้ำ
ครับ
แล้วก็มีอ่างแช่น้ำซึ่งเป็นอ่างคู่ นะคะ
ซึ่งถ้าสมมุติคุณจองห้องนี้คืออย่างที่บอกข้างล่างเกี่ยวด้วย
ใช่ได้ทั้งโซนเลย
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าจะอลังการขนาดไหนไปตามเราลงไปข้างล่างกันครับ
ค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างนะครับของห้องนกขมิ้นเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่พี่แอนบอกนะครับว่ามี2ห้องนอน
ใช่ค่ะ
สามารถพักได้มากสุดนะครับก็คือ4คนเลยแต่ว่าถ้าใครที่มา2คน4คนนี่ราคาต่างกันนะแต่ว่าเพิ่มไม่เยอะ
4ท่านใช่ค่ะ ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้อะให้พี่แอน โชว์ความสุดยอดของชั้นล่างหน่อยพี่โอ้โฮอลังการมาก
ก็ถ้าชั้นล่างนะคะก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นนะคะสามารถทานข้าวได้ตรงนี้นะคะ
ครับนี่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ
ห้องนอน ซึ่งจะเป็นแบบ outdoor คุณผู้ชมสามารถดูแสงจันทร์รับแสงจันทร์ได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
และเป็นอ่าง2อ่างด้วย
2 อ่างแช่คู่ได้เลย
ครับผมไม่ต้องเบียดกันและก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือตรงนั้นนะครับที่เป็นศาลา
ค่ะ ใช่ค่ะศาลาใช่ค่ะศาลานั่งเล่น
ให้เราสามารถ นอนชิลได
ได้เลยเพราะว่าอยู่ริมน้ำด้วย
้ ครับผมแล้วมันผมเห็นมีอะไรเดินลงไปนี่คืออะไรอะพี่แอน
ค่ะ ใช่มีทางลงอีก
ลงไปไหนพี่
ลงไปมีเหมือนชิงช้าเล่นด้านล่างอีก
มีอีก
มีอีก
โอเคนี่เป็นห้องแรกนะครับอีกห้องหนึ่งชื่อว่า
อีกห้องหนึ่งชื่อนกกระเต็น
นกกระเต็นนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปห้องนกกระเต็นกันครับไปครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค ห้องนกกระเต็นนะครับผมโอ้มี2ชั้น
2ชั้น
มี2ชั้นคุณผู้ชมข้างบนน่ะก็คือนอนได้แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งเตียงข้างล่างเนาะพี่
ใช่ค่ะ
แอน
ค่ะ
ผมยังคงคอนเซปต์เดิมของเราก็คือจะเป็นเน้นการใช้เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่ใช่ค่ะ
ที่นอนนะครับอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตเห็นคือไม่มีทีวี
ไม่มีทีวีใช่
ทำไมพี่แอน
สมมุติว่าจริงๆเราทำที่พักเนี่ยแน่นอนเราอยากให้ลูกค้าได้ชาร์จแบต
อือฮึ
ได้พักผ่อนเต็มที่
ครับ
เราก็เลยไม่มีทีวีอยู่ดูทีวีอะเราดูที่บ้านก็ได้ แต่พอมาพักผ่อนเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าแบบได้ใกล้ชิดธรรมชาติใช่มากที่สุด
อืมๆ ดื่มด่ำ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก็มีตัวศาลาที่อยู่ติดกับแม่น้ำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
มีอ่างอาบน้ำข้างนอกด้วยนะครับผมอะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับออกไปดูวิวข้างนอกกันจะได้เห็นถึงความอลังการนะครับของห้องนกกระเต็นครับ นี่ครับคุณผู้ชมวิวคือดีมากนี่ หลายคนที่ยังมีวันหยุดอยู่เอามาใช้ให้คุ้มแล้วก็ที่สำคัญเลยคือนครนายกขับแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ก็ถึงแล้วใครที่เป็นสายธรรมชาตินะครับแนะนำเลยนกค้างคืนแกมปลิ้งนะครับผมส่วนวิธีการจองต้องถามพี่แอนแล้วครับพี่
ใช่ค่ะ แคมปิง <chuckles> วิธีการจองนะคะก็คือลูกค้าสามารถดูข้อมูลผ่านเพจเฟซบุ๊กนะคะนกค้างคืน Glamping ได้เลยค่ะ
ครับผมฝากไปด้วยนะครับคุณผู้ชมยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่แอนมากๆที่ขับรถนะครับมาเปิดที่พักเปิดคาเฟ่ต้อนรับรายการของเราขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันแต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้